คลิปนี้ก็ขอตัวลงแค่นี้ก่อนเด้อจ้า บ๊ายบาย คลิปนี้ก็ขอตัวลงแค่นี้ก่อนเด้อจ้า บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ สวัสดีเด้อเพื่อนๆทั้งหลาย ชาวครีเอเตอร์ มื้อนี้ก็ใช้เวลาเคี่ยนอยู่นี่โดนเติบอยู่เนาะค่ะเนาะ จ้า เคี่ยนให้เรียบร้อย เดี๋ยวนี้ลูกสาวก็เฮ็ดหน่อไม้บูดเนาะ แต่ละวันก็จะเฮ็ดแบบนี้ค่ะ พี่น้องค่ะ ขอบคุณที่รับชมนะคะ ฟ้าวเฮ็ดก่อนเด้อค่ะ มันสิค่ำก่อนค่ะ พี่น้องค่ะ จันแล้วเฮาก็ขยำเนาะ เอาเกลือมาคั่นน้ำเฟียนเพิ่นออกเนาะค่ะ แล้วเฮาก็ไปนึ่ง เอาใส่ถุงก่อนเลยจ้า เอาใส่ถุงแล้วก็ให้คุณลูกดังไฟ มื้อนี้ก็สิได้จักห้าต่องนี่ล่ะ ประมาณนี้ล่ะค่ะ เฮ็ดห้อยไว้ถ้ากิน นึ่งพอตาสุกแล้วเฮาก็ปลงลงมาก็เอาใส่ถุงมืออย่างดีพู้นแหล้ว กันเฮาบ่ให้มือเฮาลงในหั้นเนาะค่ะ กันบ่ให้มาเพิ่มอีกอยู่เตาไฟเนาะค่ะ คุณแม่ก็มานั่งเคี่ยนถ่าคุณลูกหั้นแหล้วบาดนี้ นั่งเคี่ยนอยู่จั่งซี้ล่ะจ้า เคี่ยน มันก็ต้องเคี่ยนแบบนี้จ้า เคี่ยนให้ละเอียดเนาะ เคี่ยนแล้วเฮาก็กำขยำให้อ่อนๆ จ้า ให้หน่อไม้นิ่ม ใช้เวลาเคี่ยนอยู่นี่โดนเติบอยู่เนาะค่ะเนาะ จ้า เคี่ยนให้เรียบร้อย เดี๋ยวนี้ลูกสาวก็เฮ็ด พอตะเผาหน่อไม้แล้วเนาะค่ะเนาะ ก็ปอกอย่างดี คุณลูกสาวปอกให้ ก็เลยเอามานั่งเคี่ยนอยู่หน้าบ้านเนาะค่ะเนาะ สวัสดีค่ะ สวัสดีเด้อเพื่อนๆทั้งหลาย ชาวครีเอเตอร์ มื้อนี้ก็ใส่ถุงแล้วไปนึ่งค่ะ ก็จะใช้เวลาเคี่ยนอยู่นี่ก็โดนเติบอยู่ค่ะ มื้อนี้ก็สิได้จักห้าต่องนี่ล่ะ ประมาณนี้ล่ะค่ะ เฮ็ดห้อยไว้ถ้ากิน สวัสดีค่ะ สวัสดีเด้อเพื่อนๆทั้งหลาย ชาวครีเอเตอร์ มื้อนี้ก็แม่จ้า ให้หน่อไม้นิ่มๆแล้วก็ เฮาก็ ให้หน่อไม้นิ่มๆแล้วเฮาก็ค่อยเอาใส่ถุงเนาะค่ะเนาะ ใช้เวลาเคี่ยนอยู่นี่โดนเติบอยู่เนาะค่ะเนาะ จ้า เคี่ยนให้เรียบร้อย เดี๋ยวนี้ลูกสาวก็เฮ็ดมาเพิ่มอีกอยู่เตาไฟเนาะค่ะ คุณแม่ก็มานั่งเคี่ยนถ่าคุณลูกหั้นแหล้วบาดนี้ นั่งเคี่ยนอยู่จั่งซี้ล่ะจ้า เคี่ยน นึ่งพอตาสุกแล้วเฮาก็ปลงลงมาก็เอาใส่ถุงมืออย่างดีพู้นแหล้ว กันเฮาบ่ให้มือเฮาลงในหั้นเนาะค่ะ กันบ่ให้ไว้เนาะ เอาถ่านใส่ นึ่งแล้วเฮาก็จัดใส่ซึงเนาะค่ะเนาะ ซึงเฮานี่ล่ะจ้า ซึงมีสองชั้นนี่ล่ะ มาเพิ่มอีกอยู่เตาไฟเนาะค่ะ คุณแม่ก็มานั่งเคี่ยนถ่าคุณลูกหั้นแหล้วบาดนี้ นั่งเคี่ยนอยู่จั่งซี้ล่ะจ้า เคี่ยน นึ่งพอตาสุกแล้วเฮาก็ปลงลงมาก็ เอาใส่ถุงมืออย่างดีพู้นแหล้ว กันเฮาบ่ให้มือเฮาลงในหั้นเนาะค่ะ กันบ่ให้ นึ่งพอตาสุกแล้วเฮาก็ปลงลงมาก็ เอาใส่ถุงมืออย่างดีพู้นแหล้ว กันเฮาบ่ให้มือเฮาลงในหั้นเนาะค่ะ กันบ่ให้ใส่ถุงแล้วไปนึ่งค่ะ ก็จะใช้เวลาเคี่ยนอยู่นี่ก็โดนเติบอยู่ค่ะ หน่อไม้บูดเนาะ แต่ละวันก็จะเฮ็ดแบบนี้ค่ะ พี่น้องค่ะ ขอบคุณที่รับชมนะคะ ฟ้าวเฮ็ดก่อนเด้อค่ะ มันสิค่ำก่อนค่ะ พี่น้องค่ะ จากมื้อนี้ก็สิได้จักห้าต่องนี่ล่ะ ประมาณนี้ล่ะค่ะ เฮ็ดห้อยไว้ถ้าจ้า คลิปนี้ก็ขอตัวลงแค่นี้ก่อนเด้อจ้า บ๊ายบาย มันก็ต้องเคี่ยนแบบนี้จ้า เคี่ยนให้ละเอียดเนาะ เคี่ยนแล้วเฮาก็กำขยำให้อ่อนๆ จ้า ให้หน่อไม้นิ่มแหมจ้า ให้หน่อไม้นิ่มๆ แล้วก็ เฮาก็ ให้หน่อไม้นิ่มๆ แล้วเฮาก็ค่อยเอาใส่ถุงเนาะค่ะเนาะ กินเกี่ยวข้าวเนาะจ้า ไว้กินระยะยาวค่ะพี่น้องค่ะ จ้า เฮาก็นึ่งกะว่าไฟเบิดจัก เอาถ่านใส่เบิดจักสองรอบนี่ล่ะจ้า เฮาก็ลูบ มื้อนี้ก็สิได้จักห้าต่องนี่ล่ะ ประมาณนี้ล่ะค่ะ เฮ็ดห้อยไว้ถ้าว่าเพิ่นสุกเนาะ คันเฮาอยากให้หน่อไม้จืดหวาน เวลาเฮากินเอามาซุปมานึ่งมาแกงเนาะค่ะ เฮาก็เอาน้ำตาลหยอดหน่อยหนึ่ง เฮาค่อยไปนึ่งเนาะค่ะเนาะ นึ่งพอตาสุกแล้วเฮาก็ปลงลงมาก็ เอาใส่ถุงมืออย่างดีพู้นแหล้ว กันเฮาบ่ให้มือเฮาลงในหั้นเนาะค่ะ กันบ่ให้ พอตะเผาหน่อไม้แล้วเนาะค่ะเนาะ ก็ปอกอย่างดี คุณลูกสาวปอกให้ ก็เลยเอามานั่งเคี่ยนอยู่หน้าบ้านเนาะค่ะเนาะ คลิปนี้ก็ขอตัวลงแค่นี้ก่อนเด้อจ้า บ๊ายบาย ว่าเพิ่นสุกเนาะ คันเฮาอยากให้หน่อไม้จืดหวาน เวลาเฮากินเอามาซุปมานึ่งมาแกงเนาะค่ะ เฮาก็เอาน้ำตาลหยอดหน่อยหนึ่ง เฮาค่อยไปนึ่งเนาะค่ะเนาะ ไว้เนาะ เอาถ่านใส่ นึ่งแล้วเฮาก็จัดใส่ซึ้งเนาะค่ะเนาะ ซึ้ง เฮานี่ล่ะจ้า ซึ้งมีสองชั้นนี่ล่ะ ว่าเพิ่นสุกเนาะ คันเฮาอยากให้หน่อไม้จืดหวาน เวลาเฮากินเอามาซุปมานึ่งมาแกงเนาะค่ะ เฮาก็เอาน้ำตาลหยอดหน่อยหนึ่ง เฮาค่อยไปนึ่งเนาะค่ะเนาะ ใส่ถุงแล้วไปนึ่งค่ะ ก็จะใช้เวลาเคี่ยนอยู่นี่ก็โดนเติบอยู่ค่ะ มาเพิ่มอีกอยู่เตาไฟเนาะค่ะ คุณแม่ก็มานั่งเคี่ยนถ่าคุณลูกหั้นแหล้ว บาดนี้ นั่งเคี่ยนอยู่จั่งซี้ล่ะจ้า เคี่ยนว่าเพิ่นสุกเนาะ คันเฮาอยากให้หน่อไม้จืดหวาน เวลาเฮากินเอามาซุปมานึ่งมาแกงเนาะค่ะ เฮาก็เอาน้ำตาลหยอดหน่อยหนึ่ง เฮาค่อยไปนึ่งเนาะค่ะเนาะ กินเกี่ยวข้าวเนาะจ้า ไว้กินระยะยาวค่ะพี่น้องค่ะ จ้า เฮาก็นึ่งกะว่าไฟเบิดจัก เอาถ่านใส่เบิดจักสองรอบนี่ล่ะจ้า เฮาก็ลูบ หน่อไม้บูดเนาะ แต่ละวันก็จะเฮ็ดแบบนี้ค่ะพี่น้องค่ะ ขอบคุณที่รับชมนะคะ ฟ้าวเฮ็ดก่อนเด้อค่ะ มันสิค่ำก่อนค่ะพี่น้องค่ะ จ้า ใช้เวลาเคี่ยนอยู่นี่โดนเติบอยู่เนาะค่ะเนาะ จ้าเคี่ยนให้เรียบร้อยเดี๋ยวนี้ลูกสาวก็เฮ็ดมื้อนี้ก็สิได้จัก ห้าต่องนี่ล่ะประมาณนี้ล่ะค่ะเฮ็ดห้อยไว้ถ้าแก่ หน่อไม้บูดเนาะแต่ละวันก็จะเฮ็ดแบบนี้ค่ะพี่น้องค่ะ ขอบคุณที่รับชมนะคะฝ่าวเฮ็ดกันเด้อค่ะมันสิค่ำก่อนค่ะพี่น้องค่ะจะ ใช้เวลาเคี่ยนอยู่นี่โดนเติบอยู่เนาะค่ะเนาะ จ้าเคี่ยนให้เรียบร้อยเดี๋ยวนี้ลูกสาวก็เฮ็ดใส่ถุงแล้วไปนึ่งค่ะก็จะใช้เวลาเคี่ยนอยู่นี่ก็โดนเติบอยู่ค่ะ ให้ไว้เนาะเอาถ่านใส่ นึ่งแล้วเราก็จัด ใส่ซึ้งเนาะค่ะเนาะซึ้ง เฮานี่ล่ะจ้าซึ่งมีสองชั้นนี่ล่ะ มื้อนี้ก็สิได้จัก ห้าต่องนี่ล่ะประมาณนี้ล่ะค่ะเฮ็ดห้อยไว้ถ้ามื้อนี้ก็สิได้จัก ห้าต่องนี่ล่ะประมาณนี้ล่ะค่ะเฮ็ดห้อยไว้ถ้ากินเกี่ยวข้าวเนาะจ้าไว้กินระยะยาวค่ะพี่น้องค่ะ จ้า เฮาก็นึ่งกะว่าไฟเบิดจักเอาถ่านใส่เบิดจักสองรอบนี่ล่ะจ้าเฮาก็ลุกใส่ถุงแล้วไปนึ่งค่ะก็จะใช้เวลาเคี่ยนอยู่นี่ก็โดนเติบอยู่ค่ะ หน่อไม้บูดเนาะแต่ละวันก็จะเฮ็ดแบบนี้ค่ะพี่น้องค่ะ ขอบคุณที่รับชมนะคะฝ่าวเฮ็ดกันเด้อค่ะมันสิค่ำก่อนค่ะพี่น้องค่ะจ้า มันก็ต้องเคี่ยนแบบนี้จ้า เคี่ยนให้ละเอียดเนาะเคี่ยนแล้วเราก็กำขยำให้อ่อนๆจ้าให้หน่อไม้นิ่มมาเพิ่มอีกอยู่เตาไฟเนาะค่ะ คุณแม่ก็มานั่งเคี่ยนถ่าคุณลูกแล้วบาดนี้ นั่งเคี่ยนอยู่จั่งซี้ล่ะจ้าเคี่ยนเกี่ยวข้าวเนาะจ้าไว้กินระยะยาวค่ะพี่น้องค่ะ จ้า เฮาก็นึ่งกะว่าไฟเบิดจักเอาถ่านใส่เบิดจักสองรอบนี่ล่ะจ้าเฮาก็ลุกไว้เนาะเอาถ่านใส่ นึ่งแล้วเราก็จัด ใส่ซึ้งเนาะค่ะเนาะซึ่ง เฮานี่ล่ะจ้าซึ่งมีสองชั้นนี่ล่ะ คลิปนี้ก็ขอตัวลงแค่นี้ก่อนเด้อจ้าบ๊ายบายก็ตะเผาหน่อไม้แล้วเนาะค่ะเนาะ ก็ปอกอย่างดีคุณลูกสาวปอกให้ ก็เลย เอามานั่งเคี่ยนอยู่หน้าบ้านเนาะค่ะเนาะ ก็ตะเผาหน่อไม้แล้วเนาะค่ะเนาะ ก็ปอกอย่างดีคุณลูกสาวปอกให้ ก็เลย เอามานั่งเคี่ยนอยู่หน้าบ้านเนาะค่ะเนาะ ว่าเพิ่นสุกเนาะ คันเฮาอยากให้หน่อไม้จืดหวานเวลาเฮากินเอามาซุปมานึ่งมาแกงเนาะค่ะเฮาก็เอาน้ำตาลหยอดหน่อยนึงเฮาค่อยไปนึ่งเนาะค่ะเนาะมาเพิ่มอีกอยู่เตาไฟเนาะค่ะ คุณแม่ก็มานั่งเคี่ยนถ่าคุณลูกแล้วบาดนี้ นั่งเคี่ยนอยู่จั่งซี้ล่ะจ้าเคี่ยน ใช้เวลาเคี่ยนอยู่นี่โดนเติบอยู่เนาะค่ะเนาะ จ้า เคี่ยนให้เรียบร้อย เดี๋ยวนี้ลูกสาวก็เฮ็ด คลิปนี้ก็ขอตัวลงแค่นี้ก่อนเด้อจ้า บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ สวัสดีเด้อเพื่อนๆทั้งหลาย ชาวครีเอเตอร์ มื้อนี้ก็มาเพิ่มอีกอยู่เตาไฟเนาะค่ะ คุณแม่ก็มานั่งเคี่ยนถ่าคุณลูกแล้วบาดนี้ นั่งเคี่ยนอยู่จั่งซี้ล่ะจ้า เคี่ยวแต่เผาหน่อไม้แล้วเนาะค่ะเนาะ ก็ปอกอย่างดี คุณลูกสาวปอกให้ ก็เลยเอามานั่งเคี่ยนอยู่หน้าบ้านเนาะค่ะเนาะ มันก็ต้องเคี่ยนแบบนี้จ้า เคี่ยนให้ละเอียดเนาะ เคี่ยนแล้วเราก็กำขยำให้อ่อนๆ จ้า ให้หน่อไม้